ครับวันนี้ก็อยู่ที่ภูพารายาครับ
ที่ไหนครับ ทองผาภูมิครับ อ่ารีสอร์ทภูไอยรานะครับ ทองผาภูมิครับ โอเค ไปกัน
ไป ไปครับ
ไปครับออก้าพาไปดูห้องพักหน่อยครับ
วันนี้มีแค่พวกเราสามห้องนะทั้งรีสอร์ท
โอ
คือที่พัก้
ให้ดูวิวครับตรงนี้นะครับ
เยี่ยมให้เด็กเล่นน้ำได้ด้วยนะ
สวยไหมครับเด็ก
มีแค่พวกเรา
ๆสวยไหมครับ ว้าว
สวยไหมคะ ไม่สวย
เกตบอกไม่สวยนะครับ
สวยไหมคะ
ไม่ใช่แนวนะครับ
สวยไหมคะ ครับดูห้องพักกัน ครับ น้ำหมดแล้วครับเดี๋ยวค่อยกินใหม่ ครับ ของเราห้อง
ว้าว
หกเจ็ดแปด ใช่ปะ ใช่ ไปอีก พ่ออะไรอีก แล้วใครอีกใครมาอีก พ่อแล้วใครอีก พ่ออีกแล้วทำไมพ่อมาหลายคนจัง
กล้าชอบไหมครับ
นี่แหละหกเจ็ดแปด
ว้าว หกเจ็ดแปดนะครับ
เดี๋ยวไปดูหน้าห้องก่อนนะ
ว้าว
ห้องนะ
มีลำธารด้วยนะครับ
อยู่ใกล้ห้องพักเลยอ่ะดีไหมคะ
ดีไหมครับ
นี่ตรงนี้น้ำไม่ลึกอะครับ
ไม่ดีอีกแล้ว
น้ำมันลึกไหมฮะ
ไม่ลึก
น้ำไม่ลึกนะครับเด็กๆได้เล่นน้ำแน่ครับตอนนี้
โอ้ลงน้ำได้พอดีเลยอ่ะ
อากาศดีมากเลย
มากเลย
แม่
ลื่น เซนเซอร์ยุ้ยลื่น อะไรนะ
เอาแล้วครับ โอเคลุยแล้วครับ โอเคเล่นอะไรขา เล่นอะไรขา อ๋อเกตลุยทรายแล้วครับอยากเล่นทรายนะครับเด็กคนนี้ โอเค เป็นไงบ้างครับออก้า
สนุกครับดี
ดีไหมครับ ดีไหมครับ
ดูน้ำสิครับ
น้ำเย็นไหมครับ
น้ำเย็น
โอ้ก้ามาถึงเล่นน้ำเลยนะครับ
ดูสิครับ
กับพี่กั๊บนะครับพี่กั๊บตัวเปิดเลยครับกระโดดลงน้ำจ่อมเลยครับ
ลื่นเร็ว
ระวังไม่สบายนะครับอากาศเย็นนะครับตรงนี้ วันนี้มีปาร์ตี้นะครับนี่
แกจะเปิดเอา
ตั้งในน้ำกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
ไม่รู้ แอบปัง โอ้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวความ
คืนนี้
ที่ห้องพัก นะคะ
สนุกแน่นอน
ดูน้ำ
ดูบรรยากาศนะครับ ว้าว มีออเกสเล่นทรายใหญ่เลย
ด้วย เดี๋ยวการจะตก
เดี๋ยวก้าจะพาเล่นน้ำนะสักครู่นะครับ ตอนนี้นั่งพักอยู่ หนาวมาก ว้าว
กัดเอาน้ำอ่ะ เดี๋ยวลงไปกิน โอ้ยสวัสดีครับ
อ๋อ ตอนนี้ตอนเช้านะครับออก้าจะพาทุกคนไปทานข้าวเช้า
เหนื่อยเดินไกลมากครับ
ข้างบนนะครับ เดินไกลมากนะครับ
ดูสิครับ
เมื่อคืนหลับสบายเลยนะครับ
เหนื่อย
หนาวไหมครับพี่ก้า
พี่กัดบอกว่ามี ทหารมายืนอยู่ตรงหน้าประตู
มีทหารมายืนอยู่หน้าห้อง
โอ้พี่กัดบอกมีทหารมายืนอยู่หน้าห้องเลยนะครับ
พี่กัดบอกพี่กัดบอกมา
พี่กัดน่าจะ
นะครับ
อยู่นู้น
ละเมอนะครับ
มือนึงแล้ว
เขาเป็นใครอ่ะ
มองไปใต้เตียงตามพี่คิวเจอคนยืนอยู่
โอ้โห
ปั่นครับพี่กัดปั่นนะครับ
ตอนตอนตีห้าเจอเลยอะ
โอ้โหครับ
นอนกันเลยหรือไงเมื่อคืนอ่ะ
ไม่ได้นอนเลย
เดี๋ยวต้องวิ่งเดี๋ยวปวดขาค่อยๆเดินดีกว่า
โอ้ระยะทางไกลมากนะครับ แค่เดินก็หอบแล้วนะครับ
สูงมากครับปวดขาเลยครับ
ฟ้าแล้ว
อยู่ด้านบน
โอ้ครับตรงนี้เราขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ จากห้องพักที่เราพักกันอยู่นะครับนู้นไกลๆนู้นเลยนะครับริมน้ำ เดินมากินข้าวนะครับ <laughs> เริ่มหมดแรงแล้วนะครับ มันไกลมากครับ เหมือนออกกำลังกายตอนเช้าเลยนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ว้าววยาลารีสอร์ทนะครับ ธรรมชาติมากเลย อยู่ทางภาคเหนือเลยนะครับ ห้องพักอยู่ไกลๆนู้น ไปกันต่อครับไปหาอาหารเช้ากันครับ เริ่มหอบแล้วครับเพราะอุ้มออเกสด้วยนะครับ <laughs> ออเกสหัวเราะครับ สุดยอดไปเลยครับ นี่ ถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องอาหารแล้วครับ
เหนื่อยไหมครับ
นี่ครับ
เหนื่อยมากครับเดินลงมาจาก
โอ้ไกลมากเลยครับ
ดูนี่สิครับ
นู้น
เอาพาไปดูวิวนะครับ
นี่เรามาจาก
ขึ้นยอดเขาเลยนะครับนี่ครับ
นู่นนะครับ
นี่ครับ
ที่เขาเอาใกล้อยู่ทางนู้น
จากตรงนู้นไกลๆนู้นนะครับ
สูงมาก
กล้าพาขึ้นยอดเขามากินข้าวนะครับ
เล่นสิ
เออ
สุดยอดนะครับเหมือนอยู่ภาคเหนือเลยครับ
ดูไปทางนู้นดิดูจุด
ไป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  ตัวป่วนของตัวป่วนของทริปนี้นะครับ
ไม่ไม่ผมไม่รู้เรื่อง ผม
โอเคเดี๋ยวก้าพาไปดูจุดชมวิวอีกจุดนึงครับข้างบน โอ้โหมันธรรมชาติมากเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อครับเมืองกาญ เหมือนอยู่เหมือนอยู่เชียงใหม่เลยนะครับ ว้าว มันไม่ธรรมดาเลยครับตรงนี้ สวยไหมครับ โอ้
ตรงนู้นมีหมอก
มีหมอกด้วยนะ
มีหมอกด้วยนะครับมีหมอกด้วย อากาศเย็นกำลังสบายครับ สิบห้า สิบหกองศา ว้าว วันนี้คุณแม่ตื่นเช้านะครับ
พี่กา แม่ครับแม่ก็ครับที่ว่า
อันนี้ ครับคุ้มอ่ะ
นมอ่ะ
คล้าย
ตอนนี้กำลังทำอาหารเช้านะครับ ชุดอาหารเช้าเป็นขนมปังนะขนมปัง
แค่นี้
แค่นี้ครับ
อุ้ยไป อ่ะ ประกบได้เหรอ
โอเคคะโอเคกินไหมคะ ไม่กินเหรอคะทำไมอะคะ กินขนมปังไหมคะ ขนมปังไหมคะ
ขนมปังน่ากลัว
เอาไหมคะ เอาเอาเอามาถือไหมคะเอาถือหน่อยกินเลยค่ะ
ตอนเด็กๆพ่อเคยกินขนมปังย่าง
กับ คุณแม่
อร่อย
กินไหมคะ
พี่กัดไม่เคยกินขนมปังย่าง
เขาก็เคยกิน
ปากกากินเลยครับ
กรุบกรอบ
โอ้โหวิจันบอกอร่อยมากครับ เยี่ยมไหมครับ อันโอ้กระดับ
ลองเล่าพี่ทหารหน่อยใคร แล้ว เฮ้ยที่นู่นเรา
<laughs>
ฟังหน่อยสิ ผมไม่เจอ
อ่ะพี่กัสลองเล่าประสบการณ์เมื่อคืนนะครับเจออะไรบ้างครับตอนที่นอน
นอนสวดมนต์ทั้งคืนเลย
เหรอครับทำไมอะครับ
เจอผีอะ
เจอ <laughs> ผีอะไรครับ
ผีทหารฮะ
มีด้วยเหรอครับ
มีฮะ
เฮ้ยต้องพิสูจน์อีกคืนหนึ่งนะครับ
มีผี
อ๋อแล้วก็มีชุดไข่ดาวนะครับ ไส้กรอก เอากล้ากินเลยไหมครับ อร่อยอร่อยครับ
พี่เอาน้ำตาลใส่อย่าง
ตอนนี้ก็ เล่นน้ำตกนะครับ
อาก้ามาเล่นน้ำนะครับตรงนี้นะครับ
เมื่อกี้ก็เห็นปลาด้วยครับ
มีปลาด้วยครับ ปลาอะไรครับ
ปลาครับ
มันเป็นไงครับมันตายหรือมันเป็นครับ
ไอ้ไม่ตายมาคู่กัน
โอ้มันลอยน้ำมานะครับ
เพราะว่ามัน
โอ้ครับ
ครับ
น้ำเย็นเจี๊ยบเย็นไหมครับน้ำ อากาเล่นทรายเหรอครับ
ปลามีน้ำด้วยครับ
ชิวๆครับกล้าบอก
น้ำด้วยดูครับ
อะ
มีน้ำด้วย
อ๋อมีน้ำด้วยนะครับเหมือนอยู่ทะเลนะครับ โอ้แจ๋วไปเลยครับตรงนี้ ลำธารไหลยาวไปเลยนะครับ ผ่านหน้าห้องพักไปเลยนะครับ นี่ครับห้องพักอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินลงมานะครับ เล่นตรงนี้ได้เลย
อีอ่ะอุ้ยไอ้เหี้ย
เด็กๆเล่นได้ครับ น้ำไม่ลึกมากครับ ค่อนข้างจะเย็นมากครับ อ๋อพี่กัดหนาวครับพี่กัดหนาว
น้ำเย็นเลย พี่โทครับ วันนี้เราก็ขอกลับบ้านก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามคลิปของออก้าด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ไปกลับบ้านกัน
มีหอยด้วยนะฮะ